สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดตรังนะครับ มันเป็นงานของมือสองนะ ชื่องาน Green Vintage Market นะ เดี๋ยวรายละเอียดอยู่ในนี้นะ ไปตามมันได้ในเพจ เดี๋ยวผมพาดูบรรยากาศแล้วก็ของที่จะได้นะครับ บล็อกยาวๆเลย จัดไปมีของหลุดหรือเปล่านะ ต่างจังหวัดของน่าจะดีนะ ไปดูกันดีกว่า อุ้ยเยอรมันว่ะ บลักด้วย บ้าแท็กไม่มีเลย บอลโลกสองพันหกเสื้อบอลกี่บาทอะพี่
สองร้อยห้าสิบครับ
Made in ยู เอส เอ สองร้อยห้าสิบ ตัวมันเล็กไปหน่อยวะ
ผมดูคลิปอยู่
อ๋อขอบคุณครับบายดีบี
ครับผม ครับวันนี้
ได้กล้องหรือไหม
ได้ซอบอลูครับผม
อ๋อเสื้อบอลเนอะโอ้แล้วก็อะไรตี้อย่างกันลาวผมเดินไม่ได้เดินอะไรตี้นี่
เสื้อบอลเนี่ย
โอ้
ซอบอลู ปีสองพันแปดสองพันเก้า
ได้ที่ไหนเนี่ยพี่
ปีข้างหน้านู้นเลยมันจะมี
โอ้โอ้นี่ร้อย โอ้โห ของดีจัดอ๋อครับอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่บ้าน
ครับผม บ้านอยู่ไหนยุ่งครับ
อ๋อนะวู้นะผมอยู่ไว้หยอด
อ๋อ
ดีนะมีลาดวันนี้พอได้เดิน
ใช่ผม
ได้ได้มา ตัวร้อยนะ น่าต้องซื้อแหละตัวเนี้ย ของแท้ครับแท้ตะเป่า เดี๋ยวดูตัวอื่นเพิ่มก่อน ใช่ครับใช่ใช่อ๋อครับผมครับ มาหลายวันแล้วกลับมาบ้านเดี๋ยวจะกลับวันนี้แหละแวะมานี่ก่อนใช่ใช่ครับ เดินไปสองรอบตลาดไม่ได้อะไร ฮะ ไม่เลยนี่ได้พวกเสื้อบอลมาโอเคอยู่ สวัสดีครับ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 
เราผมของมอบให้ด้วย
อะไรอ่ะอุ้ยไม่ต้องให้หรอกอะไรเนี่ย
ให้ให้ ให้ให้ตั้งใจให้
ขอบคุณมาก
ฮัลโหลคิตตี้เอ็กกับเกิร์ล
ใช่เหรอนี่ร้านอยู่ไหน
นี่นะตรงนี้
อุ้ยนี่น้องเอสนะครับเอาของมาให้
นี่นี่นี่
ส่วนเอสก็เกอโอเคขอบคุณครับไว้รอบหน้าเจอกันเดี๋ยวของให้นะ
ได้ครับ
โอเค
ขอเซลฟี่ด้วยได้ไหม
ได้ ไปดูกันดีกว่ามีของหรือเปล่า เธอทิ้งหวานเย็นไม่น่าน้อยมาแล้ว โอเบร นี่ ร้านน้องเอสนะครับ จะมีอะไรหรือเปล่านะ ข้างบนนี้มีอะไรบ้างวะเนี่ย อาหารแรง สีผัก มีแบทแมน มีไฟแบบนี้ นี่แหละนึกว่าเกโก้ไม่ใช่ I love my job I love my job อันนี้น่าเป็นลาว ดูฝั่งนู้นกันดีกว่า นี่ดีกว่า เธอถ่ายเราดิ จะขายของนี่เลย จะได้อยู่ผมเอาไหมวะเนี่ยไปถ่ายแบบกู ไม่รู้จะซื้ออะไรเลย
ฝากร้าน
งานหน้าศาลากลางทุกวันต้นเดือนใช่ไหม
ใช่ครับ
มาตลอดเปล่า
มาตลอด
มาตลอดโอเคนะเดี๋ยวแปะเฟซไว้ให้นะใครอยู่ตรังแถวนี้แวะมาเดินนะครับที่งานศาลากลางนะครับน้องเอสไปแล้วเดี๋ยวกลับก่อนเจอกันเจอกันครับ
เจอกันนะครับ
ดูสิราวแขวนนี่หลายราคา
เองกับเมื่อวานล่ะ เจอพี่เอสยัง
ยังว่าจะเดินไปหาอยู่
แล้วเกมมาถามหนูเมื่อกี้
<laughs>
ถามว่าพี่มายัง
นัดกันแต่รอบที่แล้วแล้วแต่พี่รีบกลับมารอบที่แล้วรอบนี้ก็รีบแต่ไม่รีบมาก ไม่รีบไงแต่เดี๋ยวมันจะช้าไงกว่าจะถึงกรุงเทพอีก ตึ๊ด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  นะบ๊อบ ผ้าบาง
เดี๋ยวก่อนได้นะคะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ฉันไม่มีทางกูฮาเล่กางเกง หลุดอีกแยะไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกกางเกงอ่ะ
รีวาย แบ็กกี้อย่างเดียวมีไหม ไม่มี เอ้ยเลขดาว
เดี๋ยวต้นลื้อมาต้นไม่โด
กางเกงทหาร นะบ๊อบ
ตัวเล็กนะ
ใช่ สวยจัดมีตอกปีด้วย ผ้าใบมีสเก็ตบ้างไหม แวนบวมแวนบวม โอ้ย เดือดจัด นี่เดี๋ยวผ้าพื้นสามห้าบาทหรอไม่ใช่หรอฟอนต์ ดูก่อนดูก่อน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อะไรวะเนี่ย จะมีให้เราหรือเปล่า โอเนล โอ้นี่อนาโตมี หามุมเราที่มันจะไม่ติดมือนะเพื่อนอันนี้ก็เด็ก Every day is my life อันนี้ดีนะแต่ยังก่อน Overwatch ก็มาว่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจะมีไหม นี่กูหาอะไรอยู่ ตึ๊ดตึ๊ด นี่เผื่อใครไม่รู้นะสายใต้เนี่ยเขาชอบมัดผ้าแบบนี้นะแบบเป็นเอกลักษณ์นะผมไปจังหวัดอื่นกรุงเทพภาคอื่นไม่ค่อยเจอนะมีแต่ที่ใต้เขาชอบ มัดไว้เป็นแบบนี้นะ ผมเห็นมาตั้งแต่แบบผมรู้จักมือสองเขาจะมัดไว้แบบนี้ตลอด นี่นะครับ เดินมาจบตลาดรอบแล้วยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย มันซื้อยากนะช่วงนี้องค์ประกอบมันเยอะนะครับ เงียบๆเดินซื้อไปแล้วเดี๋ยวติดมือก็ต้องละเอียดหน่อย ไปดูกันต่อนะเผื่อจะได้อะไรสักสี่ห้าชิ้นนะ นี่ครับบรรยากาศ อยู่ตัวละยี่สิบ นี่มันสอยได้เลยเราไปดูนี่ว่าว่า จะมีอะไรแขวนหลงหลงทางเรามั่งนะ นี่ใครสายผ้าบาง สายใต้
ก่อนได้จ้าผ้าบางก็มีลูกหลายตัว
ครับ ผ้าบางผ้าบาง
ลมมันปัดนี่ไม่ได้ลูก
ไม่ปื้อครับ อึ๊บ นี่ฮาเล่ สิทธิ์หมดแล้ว ฮาเล่ผ้าบาง นี่ไปดิ เสื้อกีฬาเอาดิอาดิดาสตัวนี้สวยว่ะเท่าไหร่วะเนี่ย โลโก้กลางอกเลย เลอคอก ไปดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไง หลายราคา เฟรนจะมีทางเราไหมเนี่ยผ่านไป หนึ่งรอบตลาดละ ยังบ่ได้ซื้อเบย อืม มันจะมีหลงอยู่นี่ไหมวะ หัวผ้าหัวผ้า ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โห อันนี้อะไรไอ้กิ้งก่าดราก้อนบอล ซีล็อก เบวิดแอนเจอรี่ หลายราคา อุ้ยแอปเปิล โอ้แขนยาว สีกรมด้วย ตัวนี้เท่าไหร่ครับ แอปเปิลสองร้อยห้าสิบ นี่ตัวนี้เป็นตัวแรกนะที่เอ่ยปากถามเนี่ย ตึบตึบ ใช่แทชเชอร์โหเหลืองจัด ไลท์มังคีอันนี้คืออะไรวะไม่รู้จัก Hard work play hard work hard play hard แม่งเอ้ยไม่มีทางกูเลยว่ะ โอเป ขอบคุณครับ กางเกง นี่ Quiksilver วะ Quiksilver เอลสี่สามสี่ อุ้ยดีดา อันนี้กางเกงตัวเท่าไหร่ครับพี่ ร้อยห้าสิบ อันนี้ได้วินเทจอะดิ อ๋อมันมีตะข่ายข้างในไว้ก่อนเลยมันมีตะข่าย พวกนาฬิกาก็มีนะ เผื่อมาเจอหลุดมุมเราอยู่แถวนี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
วันนี้ น่าไม่เคยรู้เลย วันนี้ไม่เคยรถนะ วันนี้ไม่เคยรถนะ ลงตัดนะ โอ้โหฮะ
โอ้คนเดือดจัดของเพิ่งลง ราคาดีด้วย ลองดูกันดีกว่า